สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ นายโจอี้นะครับวันนี้ ก็ไม่ได้มา cast เกมนะครับ วันนี้จะมา unbox ของเล่นของใหม่นะครับของผมเองเพิ่งสั่งมาส่งสดร้อนๆเองเมื่อกี้นี้เพิ่งจะมาส่ง นะครับ วันนี้มี ฝาโม ถังพัก ฝาไอเนี่ยครับเขาเรียกอะไรวะไอเนี่ยลอง ถังพัก บล็อก CPU น็อตสกรูต่างๆ fitting ที่ยึดบล็อก CPU แล้วก็เพจนะครับ น้ำกลั่นสีแดง นะครับ ท่อยาง 240 เอ้ยไม่ใช่ 2 เมตร สายยางนะครับ อันนี้ก็เป็น ถัง หม้อน้ำ2 ตอน 240 มิลลิเมตร พัดลมนี่ก็นะครับไม่ค่อยเห็นคุ้นๆกันนะครับ เป็นของ ID Cooler นะครับ เป็น 120 มิลลิเมตร IVD สีแดงนะครับ 2 ตัว ทั้งหมดนี้ก็ไม่แพงครับ สั่งได้ครับ สั่งจากผมได้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ ว่าเรื่องการจัดการน้ำก็จะ เปลี่ยนจากสายยางเนี่ยเป็นท่ออะคริลิกนะครับ ส่วนสายยางเนี่ยทำอะไรเหรอ เอาไปขายครับเฮ้ยหลอกไม่ใช่เก็บไปใช้เอง ก็สำหรับคนที่อยากจะลองอยากจะเล่น เดี๋ยวจะมีคลิปของผมเองนะครับ เป็นคลิปการทำ เป็นประกันประกอบเนี่ยครับชุดน้ำ water cooling ทั้งหลาย ก็สามารถชมกันได้ครับ อีกเร็วๆนี้แหละครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีละ เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ